เอาแล้วนะ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมารีวิวคันนี้นะครับ เป็น T100 ฮะ
อ่า
ตัวนี้เป็นออกมาเป็นคอลเลคชันโคมพี่อุ๊ด
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ถังโคมของ T100 จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
เป็นสีน้ำเงิน
จะเป็นเหมือนลายคาด
คาดโคมตรงนี้ สวยเลย ทีแรกผมยอมรับเลยนะ ผมไม่ได้มองสีนี้เลยพี่อุ๊ด
อ่า เพราะ
รู้สึก
ว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่าเป็นเพราะว่าสีเนี่ยมันแปลกตาเราข้อแรก
ครับผม
แล้วอีกอย่างมันอยู่ในรถสภาพเดิมๆอ่ะมันเลยยิ่งดูแบบว่าไม่น่าสนใจนะในความรู้สึกพี่นะ
ครับ
แต่เวลา แต่งปุ๊บอะไรปุ๊บ มันทำให้รู้สึกว่า มุมมองหรือลุคมันเปลี่ยนเป็นเรื่องของความเป็นแฟชั่นไปแล้วอ่ะ
กลับกลายเป็นว่าสีดูเด่นขึ้นมา
เออเด่นขึ้นมา
เพราะตอนแรกอะผมมองว่าทรงเดิม T100 อะเป็นทรงคลาสสิกแล้วมันดูไม่ค่อยเข้ากับสีสัน
อ่าถูก
นะครับ แต่พอเราทำดำทั้งหมด นะครับ แล้วเราจัดทรงใหม่เนี่ยกลับกลายเป็นสีน้ำเงินตัวนี้เด่นขึ้นมาเลย
อ่า เด่นเลย
แล้วก็บวกกับใส่โลโก้คาดถังสีดำตัวนี้ด้วยนะครับทำให้รถดูโดดเด่นมาก
อืม มันดูมีเสน่ห์
ๆ ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนคันนี้จัดทรงใหม่ทั้งคันเลยนะครับ
อืม
นี่ฮะดูฮะเดินวนดูรอบรถดูนะ
ชุดหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ที่สวยอีกอันหนึ่งก็คือใส่ไฟหน้าตัวบาจาของแท้
บาจา อ่า
นะครับ รุ่น LP6 นะครับพร้อมกับขาจับของเขานะครับ
RP6
แล้วก็ชุดบนเราเปลี่ยนชุดใหม่
โมโตกระเจ็ต
นี่
ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวปลายแฮนด์
คือต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่จะใส่ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ตัวบาจาตัวนี้
อืม
ตอนนี้ใน Triumph มันไม่มี step แบบว่าพวกของฮาร์เลย์นะที่จะ
อืม
dim ไฟลงได้เปิดให้มันสว่างน้อยมากอะไรเงี้ยทำไม่ได้เราก็เลยใส่เป็นสวิตช์แทนไปก่อนเอาเป็นแบบเปิดปิดไปเลย
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ สวิตช์ปิดเปิด
ตัวนี้
ปิดเปิดเนี่ยก็ดูสวิตช์ก็เก๋นะ
เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูฮะ
เปิดสวิตช์ แอมกดแอมลองกด
เปิดไฟหน้าใช้วิธีการตัวนี้นะครับนี่
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวพี่วุฒิช่วยเปิดให้หน่อยฮะ
นะ
ปิด เปิด ปิด เปิด โอเค
นะสวิตช์ก็
เรียบร้อย แล้วก็คันนี้ทำเพิ่มไปก็เปลี่ยนท่อซาร์ครับ
สว่าง
สั้นๆ โช้คหลังฟ็อก สตาร์ทเครื่องหน่อยครับพี่ ใส่แกนสะบัดด้วย ฟังเสียงกันหน่อยครับ
นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆตามสไตล์ซาร์
ใช่
สวยเลยอ่ะคันนี้รู้สึกว่า
สวยสวย
เวลาเป็นถังสีนี้ปุ๊บมีความรู้สึกว่า มันดูเด่นขึ้นมาเลยอ่ะ
รู้เบิ้ลเครื่องให้หน่อยฮะ
เท่เลยอ่ะ แน่นๆ
โอเค เสียงมันก็จะลั่นๆแบบนี้นะฮะ ลั่นๆนุ่มๆครับท่อซาร์เสียงมันจะดีแบบนี้นะฮะ ขออีกรอบขออีกรอบพี่ขออีกรอบ
ขี่สนุกอ่ะ ขี่แบบเบาผิวมากเลย ถ้าทางขี่ต่างจังหวัดจะสบายนะ
ขี่สบายแน่นอนนะฮะทรง Tracker นะครับคันนี้เป็นT100นะครับตัวใหม่แล้วครับปั๊มเป็น Brembo ละนี่ จัดทรง Tracker แบบนี้นะครับท่านั่งนี่โอ้โห ความรู้สึกคือสบายมากฮะสบายจริงๆคือตัดท้ายเราเซ็ตเบาะดีๆนะครับเซ็ตทรงดีๆเนี่ยนั่งสบายเลย คอซาร์นะครับ โอเค เดี๋ยววนให้ดูนะครับเบาๆ เรียบร้อยครับผม